สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำในเรื่องของการ Copy Skill นะครับ การจำ skill ของ Rogue นะ อันนี้ผมใช้ตัว Knight นะครับ ในการพาไปยังห้อง PVP นะครับ อันดับแรกเราต้องวาร์ปมาที่เมืองพอนเทล่านะ อันนี้ผมจะยกตัวอย่างในห้อง PVP ของเมืองพอนเทล่านะครับ เดินมาตรงกลางพอนเทล่านะ แล้วก็เลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวขวาหลังห้องตีบวกนะครับ นี่ฮะ ก็จะเจอบ้านหลัง PVP ตรงนี้นะครับ นี่เลยนะครับ นี่ฮะ เลี้ยวขวาจากกลางน้ำพุนะบ่อน้ำพุนะครับ นี่เดินเลี้ยวขวามานะครับ แล้วก็เจอบ้านหลังนี้นะครับ เดินเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็มาหา NPC ตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้นะครับ มันก็จะมีอยู่ 3 อันนะ PVP ให้เราเลือกนะครับ เราจะต้องเลือกอันที่ 2 นะครับ อันที่ 2 ที่เป็นเขียนว่า PVP มังคีอะไรประมาณนี้นะครับ กดไปนะครับ อันที่ 2 นะครับ จะเสียค่าเข้าห้อง PVP 500 เซนีนะครับ เป็นตัวละคร Rogue นะที่สามารถจำ skill ได้นะครับ เป็น Rogue เป็น Stalker นะครับ ที่สามารถจำ skill ได้นะย้ำนะครับ นี่ก็จะมีตั้งห้องคนที่รับจ้าง copy skill นะครับ เขาก็จะบอกนะว่ามี skill อะไรบ้างนะครับ เราต้องการ copy skill อะไร triple bow กระโดดเตะนะครับ แล้วก็เอา Rogue มาจำนะครับ เขาก็จะบอกตำแหน่งนะว่าเข้ารหัสอะไรนะครับ อย่างเช่น 22 อะไรเงี้ย 11 อะไรเงี้ย อันนี้ผมก็จะยกตัวอย่างนะครับ ถ้าเขาบอกว่า 21 นะครับ เราก็เลือกวันที่เลข 2 นะครับ แล้วก็เลือกทีมที่ 1 นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะเป็นหน้าต่างแบบนี้นะ เปิดหน้าต่าง skill ขึ้นมานะครับ แล้วก็มาช่องที่ 3 นะครับ ถ้าเรา Copy skill เสร็จเราก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็อย่าลืมเลยนะครับ ก่อนที่เราจะมา Copy skill ได้นะ Rogue เราต้องอัพ skill อันนี้มาก่อนนะครับ เป็น skill จำนะครับ นี่แล้วก็เปิดหน้าต่างรอไว้นะครับ ถ้าเรา Copy skill เรียบร้อยแล้ว skill จะเด้งขึ้นมาตรงนี้นะครับ เพียงเท่านี้เราก็สามารถเอา Rogue มาจำ skill ได้แล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ